สวัสดีครับ พีเพนะครับ พีเพจะมารีวิวกับสุดยอดมือถืองบ 1,690 นะครับ จากราคาเต็มคือ 2,199 บาทนะครับ กับเจ้าตัว POCO C71 กับมือถือที่สเปคให้มาจัดเต็มจริง กับราคาที่โคตรคุ้มจาก Xiaomi และ POCO ในปี 2025 นะครับ พี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อตัวนี้นะครับผมกับเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับ ตามลิงก์ที่ให้ใต้คลิปนี้หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนนะครับ บางครั้งนะครับ ราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งราคาอาจจะลงแนะนำนะครับผมให้กดเช็คราคาล่าสุด และก็โปรโมชั่นล่าสุดนะครับผมตามลิงก์ที่ให้ใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ทางแอปฟ้าหรือแอปส้มนะครับ ปลอดภัยแน่นอน เพราะพี่ก็กดซื้อมาที่ใต้คลิปนี้นะครับ มาดูว่าตัวนี้นะครับ หลังจากที่พี่ใช้งานมาเป็นอย่างไรบ้างทำไมตัวนี้จึงเป็นสุดยอดมือถือที่คุ้มที่สุดและดีที่สุดในปีนี้นะครับ จาก PrePlay นะครับ มาดูว่าในการดีไซน์ของตัวเครื่องตัวนี้เป็นอย่างไรบ้างกับงบ 1,690 บาทนะครับ ด้านหลังของตัวเครื่องในการทำสีถือว่าทำสีออกมามีความพรีเมียม มีความสวยงามจริงครับนี่ บอกเลยว่าดีไซน์ของตัวด้านหลังเก็บ detail ในการออกแบบได้ลงตัวจริงครับ ซึ่งพีชอบตัววัสดุของตัวนี้มากในการจับผิวสัมผัสระยะขอบของตัวเครื่องกับตัว body ของฝาหลังถือว่าทำออกมาได้ perfect มาก พร้อมด้วยความบางให้มาบางเพียง 8.26 มิลลิเมตรถือว่าทำความบางออกมาได้ ถือว่าสมบูรณ์แบบมาก อันนี้พีขอชื่นชมนะครับ พร้อมด้วยปุ่มด้านข้างตรงนี้เป็นปุ่ม power สามารถทำการปลดล็อกโดยการสแกนนิ้วมือทำการที่กดตัวปุ่มนี้ได้ แล้วก็มีปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงลำโพง 1 ตัวเสียงดังฟังชัดนะ อยู่บริเวณด้านบนของตัวเครื่องนะครับ พร้อมด้วยมีรูหูฟัง 3.5 พอร์ต Type C ให้เรามาเรียบร้อย ถือว่าสเปคให้มาเพียงพอจริงนะผมตัวนี้ พร้อมด้วย CPU ให้มาตัว Unisoc T7250 Octa Core 8 แกนนะครับ ถือว่า CPU ให้มาเพียงพอจริง ซึ่งพีซื้อมารุ่น base model แรม3 กิกบวกเพิ่ม3 กิกกับความจุ 64 นะครับผมตัวนี้นะครับนี่ อันนี้คือหน้าจอซึ่งสำคัญเลยคือหน้าจอให้มาขนาดใหญ่จริงครับนี่ แล้วสีสันบอกเลยว่าไม่ได้ไก่กากับหน้าจอ 6.88 นิ้ว กับตัวนี้อัตรา refresh 120 Hz นะครับฟังผิดเลยคือ 120 Hz touch กดถือว่ามีความ smooth จริงครับ ซึ่งยืนยันเลยว่าหลายคนไปใช้ตัวนี้มา พี่ไปถามหลายคนแล้วเขาว่าคำเดียวคือใช้งานได้ดีมาก คุ้มมากกับงบ 1,690 บาทนะครับ นี่บอกเลยว่า touch กดมีความ smooth จริงครับ กับหน้าจอ HD Plus ในการอ่านฟอนต์ตัวอักษรถือว่าอ่านได้ง่ายดายจริงนะครับ ไม่แปลกเลยว่าบางครั้งตัวนี้ของอาจจะหมดนะครับเพราะว่าขายดีจริงนะครับผมนี่ครับ อันนี้คือตัวหน้าจอที่ใช้ในการตั้งค่าก็มีในการอัปเดตซอฟต์แวร์ อัปเดตซอฟต์แวร์นี้บอกเลยว่าทุกเดือนนะครับผมในการอัปเดตซอฟต์แวร์นะครับนี่ครับ แล้วก็ในการเชื่อมต่อสามารถทำการ Connect กับตัว Wi-Fi ที่เป็น Wi-Fi เวอร์ชัน2.4 และ Wi-Fi 5 ตัวนี้ก็สามารถ Connect ได้นะครับ ถือว่าทำออกมาได้ดีมาก แล้วก็แป้นพิมพ์ถือว่ากดคีย์บอร์ดในการกรอกหรือว่าในการแชทต่างๆ ถือว่าตัวนี้ทำออกมาได้ดีพอสมควรเลยนะครับ พี่ก็ Connect นะครับผมตัว Wi-Fi ถือว่าในการจับสัญญาณไฟถือว่าจับได้ง่ายจริง แล้วก็สามารถเป็นอุปกรณ์ในการแชร์ hotspot ให้กับอุปกรณ์อื่นก็ได้ด้วย แล้วก็แบ่งในการแชร์ได้เป็น Wi-Fi ถึง 4 และ Wi-Fi 5 ถือว่าตัวนี้จัดเต็มมากครับ คือบอกเลยว่านำตัวนี้ไปปล่อย hotspot ก็ถือว่าสุดยอดจริงครับ นี่ใครหามือถืองบ 1,690 บาท ตัวนี้นอนมาเลยว่าใช้งานโคตรดีนะครับ นี่แอปต่างๆก็มีให้เราด้วยนะครับ แล้วก็มีการตั้งค่าเสียงให้เรามาด้วยนะครับ เสียงลำโพงหนึ่งตัวก็เสียงดังนะครับ แล้วก็มีการปรับตัวอัตรา refresh ของหน้าจอปรับเป็น 60 แล้วก็ 110 Hz ตัวนี้ก็มีให้เราในการปรับนะครับ บอกเลยว่าสุดจริงครับ โห UI มันมีความลื่นไหลมาก หน้าจอ touch โคตรดี อันนี้ขอชื่นชมตัว POCO C71 ที่ทำออกมาได้ดูดีพอสมควร แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว Android 15 นะครับผมนี่ครับ แรมก็เพิ่มได้ แรม3กิกบวก1กิกได้2กิกได้3กิกได้ ในการบวกก็มีระบบผมตัวนี้ในการใช้งานในการส่วนขยายตัวแรมก็ขยายได้นะครับ นี่ตามพี่บอกเลยครับผมนี่แล้วก็มีการอัปเดตตัว patch ก็อัปเดตตัวผ่าน Wi-Fi ได้ ซึ่งให้มาดีมากในการอัปเดตตัวนี้ผมบอกเลยว่าสุดยอดจริงนะครับผมนี่ครับคืออัปเดตใหญ่มากนะครับผมนี่ครับซึ่งเป็นมือถือที่ใช้งานได้ดีจริงครับ เล่นเกมจะเน้นในการปรับต่ำๆก็เพียงพอเนาะ ROV อย่างเงี้ยแล้วก็ Support Application ศูนย์ Thai ทุกแอปได้อย่างเพียงพอ แอปธนาคารแอปไหนก็ Support หมดนะครับ ซึ่งพีลองมาแล้วก็ถือว่า Support ได้ง่ายได้จริงมาดูว่าตัวกล้องเป็นอย่างไรบ้าง กับกล้องหลังที่ให้มากับความคมชัด 32 ล้านพิกเซล มี AI Camera ก็กล้องหน้าให้มา 8 ล้านพิกเซลผมมาดูว่าตัวกล้องเป็นอย่างไรบ้างหลังจากพี่ทำการใช้งานมา UI ของตัวกล้องในการกดชัตเตอร์ก็ถือว่ากดได้ง่ายจริงครับ มี Ultra HD หรือว่าการถ่ายที่ความคมชัดสูงสุดผมตัวนี้นะครับนี่ เฮ้ยดูดีอะภาพถือว่ามีสีสันที่มีความสวยงามจริงครับวิดีโอก็ 1080p 30 เฟรมแล้วก็มีการถ่ายที่รูปภาพนะผมตัวนี้ให้เรามาด้วยแล้วก็ภาพบุคคลกลางคืนวิดีโอเคลื่อนไหวเร็วฟังก์ชันก็ถือว่ามีให้เราเยอะแยะมากมายกับจริงๆในเรื่องของตัวกล้องซึ่งพี่ก็ใช้มาเป็นกล้องที่บอกเลยว่าคุณภาพดีพอสมควรเลยนะครับนี่สีสันเก็บ detail ของตัววัตถุออกมาได้ดูดีพอสมควรไม่แปลกเลยว่าทำไมตัวนี้จึงขายดีนะครับบอกเลยว่าใช้งานโคตร perfect เลยอะกับงบ 1,000 นะครับผม690 บาทนะครับนี่ เอาตรงนะราคา 2,000 ถ้ามีของก็รีบไปกดในการสั่งซื้อเลยรับรองไม่ผิดหวังครับผมตัวนี้นะครับนี่อันนี้คือกล้องหน้า กล้องหน้ามี portrait หน้าชัดหลังเบลอให้เรามาเรียบร้อยนะครับก็ถือว่าทำออกมาได้สมบูรณ์แบบจริงนะครับนี่สีสันมีความสวยงามจริงครับบอกเลยว่า work มากตัวนี้ไม่แปลกเลยว่าทำไมคนจึงเรียกร้องว่าตัวนี้จึงขายดีครับคือมันใช้งานได้ดีพอสมควรเลยนะผมตัวนี้นะครับนี่กล้องดีมาก นี่ครับผมจับโฟกัสก็ดีจับวัตถุก็ดีเดี๋ยวผมถ่ายที่มืดบอกเลยว่า work มากครับผมตัวนี้แล้วก็ดูภาพมันมีความคมชัดมากอันนี้ขอชื่นชมกับตัวกล้องที่มี AI Camera กับเจ้าตัว POCO C71 ส่วนแบรนด์เดียวจากเจ้าตัว Xiaomi ดังนั้นคุณภาพของกล้องก็ถือว่าทำออกมาได้ดีมากในส่วนของตัวแบตนะแบตครับอยู่ได้ 1 วันเพียงพอมากกับแบตให้มา 5,200 มิลลิแอมป์กับการรองรับ fast charge สูงสุดก็คือ 15 วัตต์นะครับอุปกรณ์ในกล่องก็จะมีหัวชาร์จมีสายชาร์จมีตัวเคสป้องกันเป็นเคสใสอุปกรณ์ในกล่องไม่ต้องไปซื้ออะไรเพิ่มถือว่ามีให้เราครบจริงครับตัวนี้กับตัว POCO C71P จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อตัวนี้นะครับที่ลิงก์ที่พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ทางแอปฟ้าและแอปส้มหรือที่ตะกร้าสินค้านะครับปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนเพราะพี่ใช้งานตัวนี้มา confirm เลยว่าใช้งานโคตรดีนะครับ perfect มากกดง่ายเข้าแอปก็เร็วทุกอย่างคือ perfect จริงครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ